วันนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย
ใส่หัวคือมาเนี่ย ใส่หัวคือมันไปเหรอกูละ มาแม่ก็ที่ละ ใส่หัวคือมันว่าเดือดเดือดอะไร
งานสองคน
มีลงไหม
แว่ยี่สิบหรอ
คนบ่มีแล้วเขาหยุดมือเงียบเงียบเงียบ
ง่ายๆก็ว่าหากลุ่มสองคน
ว่าสองคนแล้วนะ
อยู่อยู่คนละมุมมันเนี่ย
เงียบก่อน
เงียบกิ๊บเลย
โอ้ยหาโมว่าคนยาวว่าแตกสวดสวดคนเหลือนี่ อะไรหลอกอย่างนี้มันสูง ไอ้เครื่องเครื่องเราเหลือที่มีทีวี
มีแต่หาคน
เดี๋ยว เราเรา
อืม
ยังไม่ถึงเวลา
ขอล้างหน้าแปรงฟัน
งานมา ทำให้เรียบร้อยก่อนว่าอะไรที่ บ้าง เดี๋ยวจะหนีมาก อ่ะ อะไรอ่ะ
เด็กละเด็กละออกอย่างว่าเมื่อคืนเนี่ยกำนัน กำนัน หวยออกอะไร เด็กละ เด็กเล่าเด้อ แสดงว่าพอถือกับคน หกแปดเจ็ดหรือเปล่า <laughs> ลูกชิ้นย่าง วันนี้ลูกชิ้นย่าง ปิ้งลูกชิ้น เมนูวันหยุด มีแต่แนวกิน
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ศูนย์หกกับศูนย์เก้าเสียวหกศูนย์หกกับศูนย์เก้า
โอ้
กินมันจะสูง
ศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม
สามตัวหกศูนย์เก้า
No battery, please charge.
อหย่างก้อง หรือว่ากันไปกินเบียร์มาทางไหนก็ดอกกระเดียดแท้
Low battery, please charge.
เดี๋ยว อ่า อย่างที่อย่างว่าขึ้นเมือง
นางตลาด
ยังของ ยัง มาเด้อ นั่งอยู่ด้วยกัน อ่า เออ
ลูกชิ้นไม้ละยี่สิบบาท สองหกหกหน่วยยี่สิบบาท
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกู เรื่องแล้วขึ้น น้องตาเขาเมาอ่ะ
กินเนี่ยก็
อืม
เมียนผมมีต่อยวะ
เฮ็ดหยังแล้วเบิดล่ะ
เออพักลงมา
มีแต่ มีแต่ท่ากินล่ะบัดนี้ แหนบ่มีหมู่กินเบียร์มันก็เอิ้น
เข้าไปใส่ครับไป
จั่งใดล่ะ
ยืนยังยืนใส่อยู่บ่ มันเป็นยังไงที่ได้รู้ มันคือรถถัง
อะไร มีกล้องดำกล้องแหล่พร้อม
กล่องเขากล่องดำ
นะมีกล้องแหล่กล้องดำพร้อมบ่
ตั้งชื่อกันไปแล้ว เป็นรสชาติยังไงซิมหมด
ตลาดปิดสี่มือ
ต้องนั่นนะคักดอกมีน้ำจิ้มอยู่
อืม
ไปเก็บแผงนู่นด้วยเหรอ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
เจ้
มือนี่คือได้กินอัน เราสีแถววะ
รถนี่เขาจะไปกินนะ
รถเบิดหรอ
มีครับ
สเต็กดิเอิ้นเอิ้นแบบนี้สเต็กดิเออสเต็กวันนะ
ลูกพี่วีเห็นคลิปนี้เนี่ยตายสุคือบ่เอิ้นกู
เอิ้นแล้วพวกมึงมาเนาะ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
เจ้
มือนี่คือได้กินอัน เราสีแถววะ
รถนี่เขาจะไปกินนะ
รถเบิดหรอ
มีครับ
สเต็กดิเอิ้นเอิ้นแบบนี้สเต็กดิเออสเต็กวันนะ
ลูกพี่วีเห็นคลิปนี้เนี่ยตายสุคือบ่เอิ้นกู
เอิ้นแล้วพวกมึงมาเนาะ